สวัสดีค่ะหลังจากคลิปที่แล้วนะคะ EP 3ที่ลงคลิปการทำเครื่องแกงส้มไปนะคะ คลิปนี้จะมาทำแกงส้มให้เพื่อนๆดูค่ะ แกงส้มปลากระป๋องกับมะละกอค่ะ และนี่นะคะเราก็เอาเครื่องแกงนะคะ ใส่ในน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่ะ รอน้ำเดือดค่ะตอนนี้ น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ น้ำรู้สึกว่ากำลังดีค่ะ ไม่ข้นจนเกินไปนะคะ น้ำเริ่มเดือดได้ที่นะคะ ก็ใส่ปลากระป๋อง อันนี้ปลาอะไรก็ได้นะคะ แต่ที่นี่เรากินปลานี้นะคะ อันนี้ไม่ว่ากันไม่ว่ากันเนาะ ไม่โฆษณาใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าแหล่งตายว่านะคะแหล่งกลาง เฮ็ดควันไม่ได้เรา น้ำปรุงค่ะ น้ำเริ่มปรุงนะคะ เราเติมรสชาติด้วยน้ำตาลก่อน นะคะ นี่ ปึ๊บใส่เข้าไป อีกนิดนึงค่ะปึ๊บ เพราะว่าแกงส้มนี่นะมันจะต้องออก เปรี้ยวๆหวานๆน่ะมีหวานมีเปรี้ยวแบบพอดีเค็มพอดี เริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดได้ทีนะคะ เราก็ใส่ เราก็นะคะใส่ลงไปเลยตูม ตูม เราก็นี่ใส่ให้เยอะได้เลยค่ะผักกินร้อย ข้าวเหนือถึงมันกินร้อยมากใส่เม็ดเลยทำหมดเลยจะได้ใส่เม็ด ค่ะ แล้วก็คนคนกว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 นให้มันยุ่ยดีเนี่ยนะคะ ทีนี้เราก็ตั้งน้ำเดือดสักพักช่วงนี้ก็เติม น้ำส้มนาวได้เลยค่ะน้ำมะนาว ประมาณ3ช้อน1 2 3ค่ะ นะคะ เราอย่าเพิ่งเติมเดี๋ยวเราชิมก่อนเพราะว่าถ้าพอเปรี้ยวเกินแล้วมันแก้ยาก ซึ่งก็ต้องตั้งน้ำเดือดสักพักน้ำปรุงสักพักเพราะว่าให้มะละกอของเรามันนิ่มนะคะ ลายซี่สวยค่ะ แล้วก็หอมค่ะ ทีนี้ไปจะชิมนิดเลยนะ จะบอกว่าเปรี้ยวหวานกำลังดีเค็มก็พอดีป๊อกป๊อกเลยพอดีป๊อก ทีนี้นะคะ จะขอเติม ผงปรุงรสนะคะผงชูรสเลย ไม่มากผงชูรสไม่มากเท่าใด ใส่แล้ว ทีนี้ก็รอน้ำเดือดให้คิดว่า มะละกอของเราอะนะคะมัน เนื้อมันนิ่มแล้วก็กะประมาณก็สัก ให้เดือด ประมาณสัก5 นาทีค่ะแล้วก็ยกได้เลยเพราะว่าถ้านิ่มเกินไปก็ไม่ร่อยเหมือนกันก็คือเราก็มันจะเละ ไม่ร่อย โอเคค่ะ คิดว่ามะละกอก็ นิ่มได้ทีนะคะ พอดีแล้ว ก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ ปิด ว้าว ดูน้ำแกงค่ะ นี่แหละแกงส้มของจริงของคนภาคใต้ ไม่เชื่อก็เติ้นลองไปทำกินเลยนะ เครื่องแกงลงให้แล้วนะคะใน EP 3 นะคะ ถ้าใครอยากจะดูอยากจะลองทำเองก็ลองไปทำดูนะคะ แต่ใครไม่สะดวกก็ซื้อเครื่องแกงก็กินได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยนี่เนื้อมะละกอ เนื้อลอกอก็จะประมาณนี้นะคะ กำลังดี นะคะ นี่ ปลากระป๋องค่ะ หรอยพี่น้องเอ้ย หรอย